ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขณะนี้ก็ผมมายืนอยู่ที่วัด วชิรธรรมาวาสนะครับ เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร ได้มากราบพระพุทธภัทรมงคลมุนี พระพุทธรูปณ วัดวชิรธรรมาวาส ตอนนี้ก็จะ พูดถึงประสบการณ์ในการเดินจงกรมนะครับ ถ้าที่ผมเดินจงกรมเนี่ย มีประสบการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเลยครับ การเดินจงกรมนี้นะครับ เป็นการฝึกสติ ในการเคลื่อนไหว ตอนที่ผมได้เดินจงกรม เมื่อคราวตอนที่อายุ 39 นะครับ ปีนี้ก็อายุ 66 แล้ว ก็ได้มีประสบการณ์ ว่าการเดินจงกรมเนี่ย เกิดสติ กับ จิตใจของตัวเองอย่างไรบ้างนะครับ การเดินจงกรมเนี่ยแรกๆเราจะเดินแล้วจิตของเราเนี่ยก็ภาวนาพุทโธนะย่างพุทขวาโธขวาพุทซ้ายโธไปเรื่อยๆนะครับ แรกๆเนี่ยอาจจะตามทันบ้างตามทันไม่บ้างนะครับ แต่พอเราเดินไป เรื่อยๆ ทุกๆวัน ผมก็ลองเดินดูประมาณ2 เดือนนะครับ วันละไม่ต่ำกว่าหลายชั่วโมง หลังจากผ่านไป2 เดือน เกิดอะไรขึ้นกับจิตใจนะครับ ทำให้ เกิด เรียกว่าตัวรู้บางเรื่องขึ้นมานั่นคือเรื่องสติ สติเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆว่า ถ้าหากสติเราห่าง อารมณ์ก็แทรกเราได้นะครับ แต่ถ้าสติเราถี่ สติถี่นี่หมายว่า เรารู้อยู่กับปัจจุบัน โอกาสที่จะ อารมณ์จะแทรกก็ยากขึ้นนะครับ การเดินจงกรมนี้ จิตก็จะ สอนตัวเราเองนะครับ ว่าการที่ เราไปรับรู้ นะครับ ในเรื่อง ตาไปมองเห็นรูป หูไปฟังเสียง ถ้าเราไม่มีสติเราก็จะมีเรียกว่าเกิดอารมณ์ขึ้น ไปกับความพอใจในการเห็นรูปฟังเสียง ไปกับความไม่พอใจ กับการเห็นรูป หรือนำหูฟังเสียงนะครับ เพราะถ้าเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยจิตมันก็ จะบอกว่า หากเราไปเห็นรูป หรือฟังเสียงเนี่ย เขาเรียกว่าถ้าเกิดความพอใจเขาเรียกความสุข แต่ถ้าเกิดความไม่พอใจเขาเรียกเกิดความ ทุกข์หรือเวทนาเกิดขึ้น ซึ่งทั้ง สุขและทุกข์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ เป็นเวทนาทั้งคู่นะครับเวทนาทั้งคู่เพราะว่า ไม่ส่งเสริม ความสงบของจิตใจนะครับ หากเราเดินจงกรมไปมากๆเนี่ยพอดีสติเกิดขึ้นถี่ขึ้นเนี่ยสติมันจะจับสิ่งที่เราเห็นในสิ่งที่เราฟัง แล้วจิตก็บอกว่า ให้ ตัดหรือปล่อยวางอย่านำมาปรุงแต่ง ถ้าเราปรุงแต่งเมื่อไหร่ เวทนาจะเกิดขึ้นทันที นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมได้ประสบการณ์ในการเดินธุดงค์ ในการเดินจงกรมขออภัยนะครับ ก็เป็นการ เรียกว่าถ้าเราเนี่ย ยิ่งเดินเท่าไหร่เนี่ยเรียกว่าสติมันจะมีความถี่มากขึ้นเท่านั้นไหมคำว่าความถี่คือ รู้อยู่กับปัจจุบันยิ่งรู้อยู่กับปัจจุบันเนี่ยจิตมันจะอิ่มเอิบ จิตมันจะผ่องใส นะครับความทุกข์ ความกลุ้มอะไรก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านถ้ามีโอกาส ลอง มาเดินจงกรม นะครับ ให้ต่อเนื่อง แล้วก็จะเห็นสภาวะของการเกิดของสติว่าสตินี่เกิดขึ้นทีคือการถี่นี่หมายว่าจิตเนี่ยก็ ติดตามหรือจับอารมณ์ ที่มาเกิดกับ จิตเราได้นะครับ นี่คือประสบการณ์ในการที่ผมได้เดินจงกรม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีโอกาสนะครับมาเดินจงกรม สลับกับการนั่งสมาธิ นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบเดินจงกรมมากกว่านั่งสมาธินะครับ เพราะเคยมีผู้ที่เดินจงกรมวันหนึ่งวัน17 ชั่วโมง เป็นเวลาเป็นปีๆนะครับ ท่านก็สรุปว่าการเดินจงกรมนี่เป็นถ้าเปรียบเหมือนสมาธิเนี่ย เดินจงกรมนี่เปรียบเสมือนสมาธิสด การนั่งสมาธิเนี่ย ก็เหมือนเป็นสมาธิแห้งในการนั่งในท่านั่ง เพราะอะไรครับเพราะการเดินเนี่ยเราจะไม่มีการหลับได้นะครับเพราะหลับไม่ได้หลับก็ล้ม นะครับส่วนการนั่งสมาธิบางทีเราเผลอสติ ก็จะทำให้เรา เกิดความง่วงเหงาหอนอนโดยไม่รู้ตัว แล้วเราคิดว่าเราเกิดสมาธิ ฉะนั้นการเดินจงกรมเนี่ย ในสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ถ้าไปดูในวัดป่านะครับ ทุกกุฏิจะมีทางเดินจงกรมนะครับ เดินจงกรม แล้วพระแต่ละรูปเนี่ยก็เพียรเผากิเลสด้วยการเดินจงกรม นะครับ แม้กระทั่งพระหนุ่มเณรน้อยที่มาบวชใหม่ๆ ครูบาอาจารย์ก็จะ นำสามเณรหรือพระบวชใหม่ ไปเดินธุดงค์ นะครับ การเดินธุดงค์เนี่ย จะทำให้ เกิดเรียกว่า ร่างกายได้ใช้ งานเผาผลาญไปกับ ความเหนื่อย เมื่อความเหนื่อยเกิดขึ้น อารมณ์ต่างๆก็น้อยลงนะครับ แต่ถ้าเราบวชใหม่ๆนะ กินดีอยู่ดี นะครับ กินดีอยู่ดีติดสุขติดสบาย นั่นเลยทำให้เราจิตของเราเนี่ย จะถูกอารมณ์ ในรูปต่างๆ ครอบงำได้ง่ายนะครับ ก็สรุปแล้วว่าการเดินจงกรมก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะ ให้เกิดสติ นะครับ ในการที่จะพัฒนา จิตใจจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้นนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควานังเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสาธุสาธุสาธุ